สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 25 กันยายน 2563 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับ เมื่อเช้านะครับผมเดินมาดูแปลงอ้อยนะครับ ผมเจอ แมลงชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแมลง รูปร่างสีเทาๆนะครับ คราวนี้ผมก็เลย ถ่ายรูปแล้วก็ เอารูปของแมลงนะครับ ที่อยู่กับต้นอ้อยผมนะครับ ไปโพสต์ลงในกลุ่มนะครับ กลุ่มอ้อยคั้นน้ำนะครับ และสอบถามเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มคนที่เคยมีประสบการณ์นะครับ ว่าแมลงชนิดนี้มันเป็นแมลงชนิดมันเป็นแมลงอะไร แล้วก็มันมีผลกับแปลงอ้อยของเรายังไงนะครับ ปรากฏว่า บอกว่ามันเป็นผีเสื้อกลางคืนครับ เป็นผีเสื้อกลางคืนก็คือ มันจะมาวางไข่แล้วก็มันจะทำให้เกิดปัญหาของหนอนกอ นะครับ หนอนกอกัดกินอ้อยเรานะครับ อ้อยเราก็จะไม่เจริญเติบโต อันนี้ ผมก็เลย ปรึกษานะครับ ว่าผมควรจะจัดการยังไง เขาก็เลย นะครับให้ผมทำแบบนี้ ให้ผมทำเป็น เอาเสามาปักนะครับ เป็นไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ เอากากน้ำตาลนะครับ ใส่ เนี่ย กากน้ำตาล ใส่เข้าไปในขวดพลาสติกแบบนี้ฮะปาดเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อที่ให้ ผีเสื้อกลางคืนมันลงไป กินนะครับ มันก็จะตก เพราะว่ากากน้ำตาลมันเหนียวนะมันก็จะติดอยู่ในนั้นนะเป็นกับดักล่อผีเสื้อ อันนี้ผมทำแค่เสาเดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำไว้เยอะๆเลยนะครับ พอดีวันนี้ทำ หลายอย่างนะครับ วันนี้ทำกระชังปลา แล้วก็ทำ โรงเรือนไก่ด้วยอะไรหลายอย่างนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาทำตอนเย็น เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ทำมาเยอะๆเลย นะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆมีคำแนะนำนะครับว่า ผมควรจะ จัดการยังไงดีนะครับ กับปัญหาพวกแมลงรบกวน แปลงอ้อยของเรานะครับ ผมทำน้ำหมักเหล้าขาวนะครับ เป็นน้ำหมักเหล้าขาวแล้วก็ผงพะโล้ มาฉีดแล้วนะครับ แต่ว่า มัน ไม่ได้ผลนะครับ ต้นที่ผมฉีดก็คือผมเจอนั่นแหละ ต้นที่ผมฉีดไปแล้ว ผมก็ยังเจอไอ้แมลงชนิดนี้นะครับ ผีเสื้อกลางคืนเนี่ย ปัญหา ก็ต้องแก้กันไปครับพี่ เพื่อนๆพี่ๆมีทางออกที่ดี สะดวก ก็ แนะนำผมได้นะผมก็มือใหม่นะเพิ่งปลูกเป็นปีแรกนะครับอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50นะครับ เนี่ยอ้อยเรากำลังโตเลย เนี่ย อ้อยเรากำลังโตใช้ได้เลยนะครับ นี่ อ้อยอายุ2 เดือนแล้ว อันนี้แมงอะไรอันนี้แมลงสาบ แมงมุม ผมจะไม่ใช้สารเคมีนะครับจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็จะใช้เป็นอินทรีย์ 100% เมื่อกี้ผมก็ไปก่อไฟไล่แมลง ทาง ฝั่ง อีกด้านหนึ่งของแปลงนะครับ เดี๋ยวผมปรับไฟก่อน มันค่อนข้าง ที่จะ ไม่ค่อยสว่าง ฟึบ พอได้อยู่มั้ง นี่ฮะ ยังไม่มีเนี่ยผมติดไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เลยอยากจะรู้ อยากดูว่ามันจะมา ติด กับดักเราหรือเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่มีแมลงอะไรมาติดอ๋อมีแล้วมีแมลงอะไรเล็กๆไม่รู้ ลงไปใส่หนึ่ง พรุ่งนี้แหละจะทำให้เยอะๆเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนโอเคครับสวัสดีครับ